เดี๋ยวยายเภาไปลงอะไรว่าใครเห็นหน้ายายเภาเอ้าใครส่งยายเภาไป
นี่ล่ะหน้ายายเภาเดี๋ยวสิได้ลงช่อง YouTube ถ้าเบิ่งเปียง
ดูเป็นไหมเนาะนี่เนาะดูถูกเดี๋ยวจะ
เอายายก็ไปอยู่ในยายก็กดเข้าไปในช่อง YouTube เดี๋ยวมันสิเห็นเองนั่นล่ะเออ
นะ เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้กดพากด
นั่นน่ะคำสัมภาษณ์ยายมื้อนี้สิเข้าเบิดนั่นล่ะ
ที่ตายแล้วกู
<laughs>
อิ้ว สัมภาษณ์กันยังไม่บอกกันเลยว่าอัดเลย
เอา เนาะยายก็ได้
ยายก็ได้ ยายก็พูดไปเรื่อยๆของยายจ้ะ
ไปซื้อแกงเห็ดไปซื้อเห็ดมาเท่าใดนะมื้อน่ะ
200
โอ้200เห็ดตะไคร้แทนที่สิคันแม่นโอ้ย แววน่ะอยากเอามาอั่นตำแจ่วว่าซั่นผัดอยากได้แกงเพิ่นก็ได้
เอาก็บอกว่าบอกเว้ย
ก็ยายบอกว่าสิแกงเนาะ
ก็แกงก็จะมืดอะไร กับยายก็นึกคือกันแต่นึกไม่ได้
ตับ ล้างล้างล้างแล้วก็ ดังถ่าน
ละ ดังเตาถ่านเนาะ
ตำน้ำพริกแซ่บ
ก็ไม่บอกเว้ยจะแกง
ๆเออได้ใส่น้ำปลาร้าแหววบ่ล่ะ
ใส่กันแล้วก็ถึงใส่กันแล้วถึงแซ่บ
แซ่บบ่
ก็จะเอาปลาร้ากันไหนใส่กันปลาร้าของเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวยายจะตักไปให้
สูตรเด็ด
จะบอกว่ามันกินเขา
บ่บ่เอาดอกยาไว้ถ้ากินเถอะ
โอ้ยมันกินมันนะแต่ก็จะว่ากิน
ก็เอาให้เพื่อนบ้านแถวนี้ล่ะแหววนั้นบ่ค่อยได้กิน
ก็เขาไม่มองไปมองหาใครเขาก็นอนกันหมด
เอา
ก็เลยนั่งกินอยู่คนเดียวตรงนี้กินสาย
ติ
ไปซื้อเปียบกลับมาถึงมานั่งกินนั่งกินอย่างปูเสือนั่งกินกินแล้วก็กินยากันเอาผ้าไปซักก็เลย มาเอนหลัง นอนตั้งนิดก่อน
นอนจักหน่อย
แล้วก็ลุกขึ้นไปตากผ้า
เอาไปตากใส่ผ้าตากหน้าบ้านนี่ติ
เดี๋ยว ตากหลังบ้าน
เอาหลังบ้านคือสิมีหม้องตาก
ลาวไว้นั่นน่ะไอ้ต้นมันยกลาวไปไว้ให้
มันถูกแดดอยู่บ่
นี่แดดหลังบ้านมันลมกระเป๋า
ถูกแค่ลม
แต่ว่าก็ว่าแกไม่ ลุงที่ว่าแกมาตัดต้นไม้อะแกไม่ตัดข้างหลังบ้านไม่เห็นแก ไม่เห็นแกจะบ่อยแกตัดเลย
นี่ เดี๋ยวเอามาตัดให้ก็ได้
มันสละหลังคาเวลาลงมันหลุดหลังคากากาก
อืมให้แววบอกพี่เด่นให้บ่ล่ะพี่เด่นสิได้บอกอันลุงแกได้
ลุงอ่ะ ลุงแต่ก่อนเองอยู่แกเห็นแกมาตัดเองก็บอกแกแกทำ
จ้า
ทีนี้เดี๋ยวไม่เห็นแกมาตัด
เออๆแววก็เห็นเรื่อยๆอยู่เห็นแกมาเรื่อยๆอยู่นั่นล่ะ
บอกแกแกก็ตัดให้มันละหลังคา
จ้า บอกแกแกก็ตัดให้หั้นล่ะ
บอกแกก็ตัดมันเป็นดอกไม้แดงๆข้างเขานะไอ้ต้นดอกไม้นี้ก็นั่นหลังบ้านมัน
จ้า
ที่ว่ามันคุมมาเต็มแล้วก็มันถูหลังคากากกาก เวลาลมมา แล้วใบไอ้ดอกไม้แล้วก็มันก็ร่วงเข้ามาในบ้านมันก็มีถ้าแกตัดต้นไม้นะแดดตากผ้าหลังบ้านเนี่ยสบายเลยแดดมันจะส่อง
อืม
ลมกระเป๋าได้ดี แล้ววันนั้นก็ไปตัดไอ้นั่นยายก็ไป เอามีดไปเกาะกิ่งไอ้อะไรออกเนี่ยตรงแบบตรงเสาไฟเนี่ยที่ยายไปตัดเนี่ย
อืม
เขาเรียกต้นอะไรมั้ย ยายก็เอามีดไปเกาะ หักออก
เอามีดอยู่ไสล่ะไปกอ
มีดมันอยู่ในหลังบ้านมีดเจ้าของมีดยาวตะขอไปเกาะ
อืม
เพราะมันแย่เข้ามาไงหลังคาได้ก็แย่บ้านแกได้เองก็เกาะออกหมดแล้วมากองไว้ตรงสายไฟ
อืม
โอ้ยแดดก็ร้อนคักเว้ยเฮ้ยไม่ ตายกันหมดเลยโลกฝนก็ไม่ตก จักแรงนานแล้วจุดนี้แรงนาน
บ่เข้าใจคือกันว่านี่มันแม่นหน้าฝนหรือหน้าแล้ง
กินยังวะ เพราะมันตั้งแต่เดือนเมษาน่ะ
เจ้าฮอ เจ้าฮอฝนน้อยลงน้อยลงเนาะ
อืม
ตอนแววมาอยู่นี่ใหม่ๆฝนหลายๆเด้ยาย
อืม
มันเป็นนำเจ้าย้ายมานี่หือใด
เว้ยเว้ย
<laughs> ตั้งแต่เจ้าย้ายมานี่ฝนน้อยลงน้อยลง
อย่า อย่าอย่าวะวะอย่าหาวะอย่าหาวะ
อีหลี
ว้าย
นี่หน้าฝนกะด้อกะเดี้ยฝนนี่นับมื้อตกได้งึดแท้
นี่นาฝน ก็ยังเขางึดใจกันนะเขาไอ้รองนายกเธอก็บอกว่าโอ้ยอ้อยจะตายเมื่อไรยายเภาเอ้ยวะ
เลาคือบ่เจาะบาดาล
เจาะไม่ได้จะเอาน้ำไปรดเอามันมีสายยางเขาจะมีไอ้นั่น
แล้วเพิ่นเอาน้ำมาจากไส
มีน้ำบ่อมั้งไง
อ๋อใส่น้ำบ่อเอา
มันมีน้ำบ่อเลยใช่ก็ที่นี่ก็ใช้เครื่องปั๊มแล้วก็ให้ตามสายยางไปก็ไปรด
ค่ะ
ให้เป็นน้ำหยศ
อา
อืม
อ๋อเออๆๆๆเลาขยันเนาะ
เป็นนั่นผักเพิกมันก็ปลูก
รองนายกเนาะ
โอ้ย ขยันทำมากแต่ไม่เหลือ
โอ๊ยคันพวกเล่นการเมืองมันจั่งซี้ล่ะยายอั่นภาษีสังคมมันหลายต้องไปช่วยงานนั้นต้องไปช่วยงานนี้
อืม ช่วยงานโน่นงานนี้ก็ไม่ใช่งานน้อยๆมันบอก
เออคันใส่น้อยก็มัน ก็บ่สมกับตำแหน่งเจ้าของบาดนี้
มันไม่สมตำแหน่งเจ้าของ
มันบ่แม่นใส่
ไอ้ขั้นหนาใหญ่เจ้าของก็ไม่มีเงิน
เออมันบ่แม่นว่าใส่เท่าใดก็ได้คือจั่งพวกเราเดะเนาะพวกเราไทบ้านนี่ไปใส่กัน100 200เราก็ใส่
<laughs> เออก็แล้ว ไอ้ เออพวกเองนี่อย่างต่ำๆก็100แล้วทุกวันนี่มันไม่มีหรอก20 บาทที่คนจะไป่ใส่น่ะ
ใช แต่ว่าพวกเขาเจ้า อั่นมีหน้าที่การงานที่ว่าเป็น
โอ้ย500 ยังน้อยอ่ะ
ว่าจั่งซี้ แม่นหั้นแหล้ว
500นี่ก็มองหน้าเขาไม่กล้าติดแล้ว
อืม โอ๊ยดูแลอย่างดีเพิ่นสิว่าอีกแล้วว่าติ
เออดูแลอย่างดี เขาไม่คิดอย่างนั้นเด้ดูแลเองจะกินคุ้มอะไรจะพูดถึงเรื่องตำแหน่งเองกันดี
แม่นบางเทื่อมันก็ต้องสร้างภาพสร้างหยังเพื่อเสียงอนาคต
ตำแหน่ง อืม สร้างภาพอืม อันนั้นแล้วก็หมอว่าจะต้องลงต่ออีกไง
อืมใกล้สิหมดวาระยัง
อืม ไกลแล้ววะ
นี่
อืมไกลแล้ว เพราะว่าในถ้านายกมันเท่าไหร่อะมัน4 ปีใช่ไหมล่ะ
อืม
4 ปี 4 ปีก็เมื่อเวลาแล้วเขาก็เรียกตั้งใหม่ทีนี้หมอว่าจะลงนายกเองเหรอวะนี่ไหนถ้านายกลงหมอก็ต้องเป็นรองนี่คือเขาถ้านายกได้
มา เออก็ถ้าทีมกัน
อืม
ถ้าทีมกันแกลงยาโลแกก็ต้องไปเป็นรอง
ก็ที่กัน ใช่ ถ้านายกไม่ลงถ้านายกก็ไม่ค่อยอยู่ไงแกก็ถึงได้ออกงานแทนนายก
อา มันก็ต้องถามกันว่าครั้งต่อไปเพิ่นสิลงนายกบ่คันเพิ่นบ่ลงเพิ่นก็ให้เลาลง
ก็นั่นเลย เพิ่นถ้าเพิ่นไม่ลงหมอก็สนับสนุนลงและถ้า
จ้ะ
ลองมาลงได้ปุ๊บนี่หมอก็ได้เป็นนายกทันทีเพราะว่า ไปตรงไหนก็มี
ฐานเสียงแกหลายแกเฮ็ดผลงานไว้หลายว่างั้นเถอะ
หลายหลาย ใครก็นับถือใครก็นับถือหมอ
จ้าเดี๋ยวแววสิแต่งเพลงให้แก
หมอเลือกตั้งอะไรนะขนาดน้อง เป็นกำนันก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้เป็นอะไรก็ได้หมด
น้องผู้หญิงหรือผู้ชายนี่
ผู้ชายจะเป็นกำนัน
โอ้ยมีเมียแล้วยัง
มีแล้ว <laughs> มีแล้วทิ้งกันแล้วทิ้งแล้ว
ถามแกที่เอาแววไปเป็นน้อยบ่
ทิ้งแล้ว
อ่ะถามแกนี่เอาแววบ่
เอาทิ้งแล้วไปถาม <laughs> เดี๋ยวลงไลน์ไปลงยูทูบไป
อยากโสดอยากโสด <laughs> อิ๊ว
<laughs> เสร็จแล้ว เมียทิ้งไปแล้วหมอก็อยู่บ้านคนเดียวบ้านหมอก็มีหมอต่างหลังใหญ่
เออ อืม จ้า
นาไหลมีสวนนะทำหมูพี่น้องเขาพวกนี้ พวก
เพิ่นขยัน โอ้ยคันแววไปอยู่นำนี่แววบ่ไปเฮ็ดนาไร่นำเพิ่นเดะแววสิไปปลูกสวนทุเรียนแวว
ไร่ โอ้มันจะปลูกได้นี่
เฮ็ดนาบ่ไหวเด้อคันคิดสิเอาไปเป็นลูกไปเป็นเมียนั่น
ถ้าจะไปปลูกมะม่วงปลูกอะไรได้อยู่หมอก็
บ่เอาดอกมะม่วงก็บ่เอา
เออเอาทุเรียน
เอาทุเรียนสิไปปลูกทุเรียน
มันจะใช้ได้นี่บ้านนอก
เอาเถอะน่ะสิไปเฮ็ดเอง
หน้าร้อน
สิไปเฮ็ดเองหรอกวะ
มันหน้าร้อนมันจะทำได้ที่บ้านเองไม่ใช่แหละ
โอ้ยอย่ามาเว้าหลายเถาะ
นี่
เออ
จักแล้วกลัวมัน อากาศบ้านเองมันร้อนจัดเลย
บ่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 
มันไม่ใช่คืออย่าง มันไม่ใช่คืออย่างอากาศแถวใต้เขามันเย็น
เฮ็ดระบบน้ำดีๆ
อืม
แววไปปลูกอยู่บ้านแวว 2ต้นพุ่นตอนนี้
โอ้ที่ เขาน่ะมีมากมาก
ที่กำนันน่ะเหรอ
เออที่กำนันก็มากที่รองนายกก็มาก
แววเว้าเรื่องที่กำนันกับแววสิไปเป็นแฟนกำนันเนาะ
เออกำนันก็มาก
นั่นแหละแววสิไปเฮ็ดสวนทุเรียนกับอัน
เออ
ไร่กำนันนี่ล่ะ
น้องชายสองคนอีกคนที่ว่าเป็น อบตเป็น นี่ยังไม่มีเมียไม่ยอมเอาเมียเลย
เป็นหยังเพิ่นท่าแววติ
เพิ่นถามอยู่ว่ามั้ง
เนาะ
<laughs> โอ้ยรอด้วย
แววบ่อยากได้คนหล่อดอก
โอ้ย โอ้ยโอ้หมอรอหมอรอแต่ว่าหมอขยันขยันงัวกับฝูงใหญ่
กะแววบ่อยากได้คนหล่อ
ก็บ่รอเท่าไรดอกแต่พูดถึงเรื่องก็รออยู่หมออยู่
แววอยากได้คนใจดีเว้าง่ายคุยกันรู้เรื่อง
พูดจะเป็นน้องเบลอ่ะ
เอา ผู้ใดนี่ก็เป็นน้องแววนี่
ถ้ากำนันจะเป็นน้องด้วย
กำนันสิเป็นน้องได้จั่งใดกำนันอายุเท่าใดแล้ว
ก็เป็นน้องในรองนายก
รองนายกรองนายกเราก็เกิดก่อนแววตั้งหลายปี
นี่
อืม
อ่ะเป็นพี่เบล
เป็นพี่เหรอเนาะโอ๊ย
เฮ้ยจักหลงเว้ย
โอ้ยเว้าไปทั่วเว้าไปที่
จักไม่ถูกดิ ไปว่าจะ
แววหัวก็17 18หนึ่ง
<laughs> โอ้ยอยากอายเถอะ โอ้ย17 18เอาอีกตัวหมูนั่นไปไว้กองไว้ตรงไหนเนาะไปธนาคารเนาะ สงสัยไปฝากไว้ธนาคารหน่อยหมดเนาะ เออโอ้ยใช่นาเขามากแถวนั้น เขามีคนแบบคนลากบ้านเนาะพ่อแม่เขาจะเป็นคนลากบ้านเขาจะจับที่ไปหลาย
อืม
อืมครับเป็นคนลากบ้านจริงๆปู่ย่าตายายเป็นคนลากบ้านเลยนะ ที่ในที่ตรงไหนก็เป็นจับได้มืดเอาได้มืดคนแต่ก่อนก็ไม่มีใครอยากไปอยู่เนาะว่าเป็นป่าเป็นรกเนาะ คนไหนไปอยู่ก่อนเขาก็จับเอาจับเอา ก็มีที่หลาย แต่ ที่ว่าจะพูดถึงเรื่องโอ้หมอทำนะหมอทำจริงๆจังๆแดดร้อนอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าวันนี้ที่โทรไปหาหมอวันนั้นเห็นไหมหมอก็ยังยืนตากแดดนะหมวกหมอก็ไม่ค่อยอยากจะใส่เท่าไหร่นะแต่หน้าหมอก็ไม่ดำอ่ะ
อืม
เออหมอไปทำงานในตากแดดตากร้อนซัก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 ไปเลย โทรไปหาเนี่ยไม่เคยวางสักทีหรอก
อืม
เดี๋ยวไปนี่ก็จะหวานเขาอีกทีนะว่า หวานยังโทรไปหา ตอนเย็นก็ไปงานศพเขากลับมาแล้วไปหวานเขาอีกแต่พอดีไอ้โบก็ คลอดลูกก็ เอาหลานช่วยลูกสาวเอาหลานอีกถึงว่าโอ๊ย ยุงขี้จูแหว่ะ <laughs> ตายโอ้โหโอ้ตายตายตาย โอ้แต่มันขยันจริงๆเด้
จ้ะ
ทำงานแข็งแกร่งโบกว่าที่สมโบนี่นะจะปลูกของให้ออมทั้งมะม่วงทั้งขนุนทั้งทุกอย่างเลยมีอะไรยัดลงเต็มเปี้ย ปลาในโบกเอาปูไปปล่อยเอาปลาไปปล่อยทั้งปลาดุกทั้งปลานิลทั้งปลาอะไรสารพัด หมอปล่อยหมอนี่ก็ว่าจะอย่างว่าจะขุดอีกจะโบ
อืม พูดไปหยังกระโดดกระเดี่ย
ที่นี่ก็จะยกกระสอบไปดีๆทำ ห้องน้ำหมอ ไปนอนบางทีก็ไปนอนอยู่ท่าลูก ไอ้บูไม่คลอดลูกหมอเขาไปนอนอยู่นะ
อืม
นี่เดี๋ยวนี้บูมันคลอดลูกก็เลยต้องมาคอยดูหลานช่วยลูกสาว เออ ลงไปเรียน
จั่งใดสิมีใช้นำเพิ่นยาย
ว่า
ได้หวยตัวใดงวดนี้ได้แล้วยังจ้ะ
หนูฝันเลยยังวะ งวดนี้ทับเขาดู ตอนทับงวดละฝันว่าออกลูกตัวมันดีไหมวะ
ทับงวดหมายความว่าจั่งใด
อ้าวสมมติแบบ หวยออกวันที่16ใช่ไหมล่ะ
เออ
พอคืนวันที่16จะเข้าวันที่17เองก็ฝันนะเขาเรียกฝันทับงวด
อ๋อก็ฝัน
ฝันว่าคลอดลูก
จ้ะ
ถ้าคลอดลูกมันจะดีไหมล่ะ
ดีแล้วเนาะ
ในความฝันก็ว่าเองไม่ทันเขานะ <laughs> ว่ามีลูก
แสดงว่าฝันว่าคลอดลูกแสดงว่า
เองมันของมันสูง
หมดเคราะห์หมดโศกแล้วก็บักอ้วน มันไปเกิดแล้ว
เนาะ
จ้ะ
แน่นอนเนาะ
มันมาบอกยายว่ามันได้หม้องไปเกิดแล้วรอมื้อคลอดเฉยๆรอมื้อตกฟากเฉยๆ
ฝันว่ามันคลอด ฝันว่ามันคลอดลูกของ ยังไม่เคยฝันสักทีว่าก่อนหกเพิ่งจะมาฝัน
เฮ้ยมันสิออกอายุยายป่ะ อายุเท่าไหร่แล้ว
60
60พอดี
66
66
อย่าง67
เออ
ซื้อสัง66 60เออจำเคยแต่นานแล้วนะไม่ออกอายุยายแต่ก่อนออก
ซื้อ 66 เนาะ นั่นแล้ว
ตอน60ก็ออกสิ
เออ เดี๋ยวก็สิซื้อ67
67ยารถ
6 กับตัวเดียวกับ9 7กับตัวเดียวกับ1ก็ซื้อ6776 9119แล้วก็6116 977คือหลายตัวจังล่ะ <laughs> โอ้
<laughs> เอาก็เอาท่านซื้อแล้วมันก็ยาวอย่างนั้นเลยดิแกถึงไม่อยากซื้อหวยเออ
เออเนาะเพราะฉะนั้นเอาตั้งแต่มันแม่มันเน้นๆตรงๆละ67นี่ละเนาะ
67แล้วก็ไอ้66
เอาสรุปแล้ว67หรือ66
เอามันยังไม่ทันถึง67ดี
อ๋อเอา66อยู่เนาะ
66
เออแววก็มาก66ว่ะยาย
66งวดนี่66ว่าที่ยายก็ว่าจะซื้อลอตเตอรี่สักใบก็เสี่ยงเนาะ
เออ ฝากซื้อน้ำเนี่ย
นั่นแหละก็เดินข้างบ้านนั่นแหละ
ข้างบ้านไหน
บ้านร้านตัดผมเลยซื้อร้านนี้ถ้ามีเองก็เอาตรงนี้ถ้ามี
เลข 2ใบ มันมี 3ใบว่าอยากได้3ใบ
เฮ้ยเขาขายแต่หวยชุดเลยเนาะเองต้องคอยดูไอ้พวกที่หวย
เขาก็ขายแต่หวยชุดละแต่ว่าอยากได้ชุด3ใบนะ
แล้วก็ของมีหมอก็มีวะ
เออ
แต่จะไป
มีแต่ชุด2ใบ
เนี่ย ทำไมไม่มี
บ่
อีตรงนู้นเหรอตรง
คือกัน
นี่ เคยไปดูเลย
กะตรงนั้นยายตัวเบิ่งไม่แววบ่เคยไปยายไปตลาดดูยายก็ซ่องๆไว้ในย่างไก่กับชำเลืองเบิ่ง
ว้ายบ่ไม่ได้ไปจะไปที่ ซื้อของมาไว้หมดแล้วโอ้ยจะอยู่ได้หอบมาซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ออกมันเดินบ่อยหลายมันปวดขา
โอ้ยเอาแค่นี้ล่ะยายฮ้อน
ไป
พักผ่อนนอนหลับเด้อ
ไป
เออเอา
เดี๋ยวจะตากผ้าก่อน
ฝันได้เลขดีๆก็บอกแววแน่
ใช่แล้วเดี๋ยวจะบอกอยู่ดอก
จ้าโอเคค่ะ
เดี๋ยวจะยายไม่ซื้อเราจะให้เราซื้อเอง
จ้า
แต่ยายซื้อมันไม่ค่อยยังจะออก
แววทั้งซื้อบ่ออกคัก <laughs> โอ้ย
ความไว้ควรไงไม่บ่อยควรถูกเลย
ไอ้ขวัญน่ะมันดวงมันถึกมันซื้อหวยมันถึกหวยแววน่ะเหงื่อบ่ออกบ่ได้เงิน
ใช่
เอาแค่นี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ยายเราอยู่บ้านซื้อกันย่างมาเป็นหมู่เราย่างมาเล่นนำเราย่างมาเล่นเรื่อยล่ะกันเฮ็ดได้เฮ็ดแนวกินเฮ็ดหยังมีแนวกินก็มาเอิ้นเราไปกิน อยู่ผู้เดียวมองๆลูกเราตาย ลูกอีก2คนมันก็ไปเฮ็ดงาน อยู่ต่างอำเภอกันก็บ่ได้มานอนกับแม่เราก็นอนเล่นอยู่ผู้เดียว เราก็ย่างมาหาเล่นย่างมาหยังแหววเรื่อยแหละเนาะ คุยกันไปตามประสาเพื่อนบ้านซะละจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วเด้อจ้ะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ